ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มาวัดธรรมพิทักษ์อำเภอห้วยเม็กนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะแล้วก็จะมีพระธาตุพนมจำลองนะคะ ปู่สี่งวดซ้อนเพิ่นให้นนทิยามาเป็นสะพานบุญให้นะคะมาทายทำให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชมน้ำกันนะคะก็มี เอฟ ซี หลายท่านหลายคนนะคะโอนโอนปัจจัยมาร่วมสร้างกับปู่นะคะ ปู่เพิ่นสร้างบูรณะศาลาการประเรียนนะคะปู่ให้นนทิยาไทยเห็นว่าทำจริงๆสร้างจริงๆอยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นนะคะจะได้สบายใจนะคะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่โอนมาร่วมทำบุญกับปู่ก็บ่ได้ไปไสนะคะก็ได้สร้างจริงๆเดี๋ยวนนทิยาจะทายทำให้เห็นว่าปู่เพิ่น เอ่อสร้างตรงใดเฮ็ดตรงใดนะคะมีหลังจากนั้นก็จะไป ขอแนวทางกับปูนะคะ ปูเพิ่นก็จะให้แนวทางเพิ่นก็ให้บ่หลายนะคะเลขสามตัวบนเพิ่นก็วงกลมให้นะคะสองตัวบนก็วงกลมให้จะเป็นตัวใดเขาไปส้มน้ำกันเลยค่ะ สร้างเพิ่นจะเฮ็ดบันไดตรงนี้นะคะ บูรณะไม้นะคะเพราะว่า
ปูปูปูกระเบื้อง
อ๋อจะจะปูกระเบื้องมันปะคะ
นี่กระเบื้องต่างนี่ก็ลงเลยนี่กระเบื้องตัวนั้นขึ้นไปนี่แม่น้องวัดแล้วลูก
อืม
นี่เป็นต้นเตี้ย
อืม
มาถ่ายทำทั้งเงาเลยลูก
ค่ะสาเหตุที่ปู่ให้นนทิยามาทายถ้ำนี่เพราะว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี รู้นะคะว่าปู่ได้สร้างจริงๆทำจริงๆบ่ได้สร้างภาพนะคะ
นี่
ตรงนี้มาบูรณะ ศาลาใหม่นะคะเป็นศาลาสันเขาเด้อเด้อพระอยู่วัด
เยอะนี่เลย
อำเภอห้วยเม็กเข้านี่รู้สึกว่าจะว่ามันยี่สิบกว่าองค์คุณบ่ปู่
เออเนียนแปด ผ้าสิบผ้าสิบผ้าผ้า ผ้าสิบผ้าสิบแปด
พระสิบแปดเน้นแปดโอ้พระหลายเน้นกับหลายนะคะวัดนี้เป็นวัดใหญ่นะคะวัดอยู่ในอำเภอห้วยเม็กเข้านะคะ นะคะเพิ่นก็ ถ้าบ่พอเพิ่นก็สิสร้างมาเรื่อยๆนะคะอันนี้เริ่มแรกนะคะ
อ่าว่าพ่อไม่เรื่อยเออ
ทั้งปูทั้งทั้งปูนทั้งกระเบื้องทั้งทรายนะคะ
นี่ละ อยากอยากซอยกระเบี้ยงก็ได้กล้องละกล้องละร้อยห้าสิบนึงดอก
นะคะ กระเบื้องกับก้องละร้อยห้าสิบนะคะ
อืม ร้อยห้าสิบนึงกล้องละร้อย
นะคะนนทิยาก็เป็นสะพานบุญให้นะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็
อืมแม่นกล้องละร้อยห้าสิบสร้างเพิ่นเอามาว่านกล้องละร้อยห้าสิบเอาย่างย่างหยาบ
ติดต่อกับปูนะคะเด้อ เบอร์โทร
ปูความเยอะปูพื้น ปูพื้นทั้งทั้งเทิงมันน่ะ งบประมาณหมื่นหมื่นห้า มันดอกบ่หลายดอก
ที่
แต่ว่าปูมีอยู่หาพันแล้วอยากให้แฟนเขาแฟนอ่า
อ่านนทิยาก็รวมบุญน้ำปูแล้วค่ะเด้อ
บุญนนทิยา ร่วมบุญร่วมกุศลน้ำ อันสร้างอันน้ำ
มีเป็นการติดตามในแต่ละครั้งนะคะ
ที่ว่า สร้างเขาเจ้าก็มาเลยล่ะเขาเจ้าเอาหินเอาปูนมาลงแล้วเมื่อวาน ปูเลยว่าอยากให้แฟนเขาแฟนของนนทิยา ทำบุญร่วมมีส่วนร่วมน้ำ
นะคะร้านกระทำบุญน้ำปูแล้วค่ะเด้อเพื่อได้สร้างบันไดนะคะ
ปูเลยว่า สาธุเจริญเจริญ สาธุเจริญเจริญได้ลูกเด้อสร้างได้แปลง มาผูกผูกแขนให้กันมาได้อยู่ดีเนี่ยเดี๋ยวพระนี่ให้น้ำ มันเกิดให้น้ำอยู่ดีสบาย
อันนี้สร้างบ่ค่ะ
สร้างว่าสร้างเลยสร้าง
อ๋อ สร้างจะมาเฮ็ด
อืม
บันไดตรงนี้มันบ่ค่ะ
นี่ครับ
จ้ะเพิ่นก็นั่งอยู่น้ำกันนี่นะคะ
สร้าง อยู่ดีไม่แห้ง อ่าตัวเจริญเจริญไปดูเด้อที่พระรักษาเทวดาคุ้มครอง
มันจะเริ่มเฮ็ดบันไดมื้อนี้บ่ปู่คือคือฝนคือมืดมากแต่ว่าสร้างเพิ่นสิมามื้อนี้แม่นบ่ค่ะ
เออเพิ่นสิเริ่มมามื้อนี้ล่ะ แต่ว่าคันแม่นบ่มากก็ อืมมาเหมือนแต่ว่าเฮาทายเอาแตะกองมันก็ได้กองปูนกองไส้ บานี้ลูกปู่สิว่าอืมแฟนเขามื้อเช้าโทรมาประมาณจักสิบสายนี่ล่ะ เรียกว่าอยากว่าปู่ว่ามื้อนี้สิเป็นมื้อนนทยาสิมา อ่าถ่ายทำปู่เลยว่าเออเพิ่นบ่ทันมา
ให้เห็นนำกันว่าสร้างอีหลีแม่นบ่ค่ะปู่
เมื่อเห็นมันแต่เราสั่งอีหลีเฮ็ดอีหลี
เฮ็ดอีหลีสร้างอีหลีบ่
อืม
บ่ได้บ่ได้เว้าความเท็จ
บ่แม่นบ่แม่นว่ามันสั่งภาพซื่อ
ค่ะบ่ได้สร้างค่ะ
บ่ได้สั่งภาพเฮ็ดอีหลีสั่งอีหลีเพราะว่าผมขอขอเพิ่น อันพระหลวงพ่อเพิ่นเรียกเพิ่นอาจารย์ไม่ใช่เพิ่นว่าเออเฮ็ดรถหลวงพ่อ มันบ่ทันแล้วมันบ่มีเฮ็ดหลายหม้อหลายบ่ก็ซอยกันเฮ็ดเท่านะเพิ่นอนุญาตเลยลูกพ่อก็เลยไปให้สร้างเขาไปซื้อมาว่าน ห้าพันแต่ว่ามันบ่พอก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆเลยลูกเฮ็ดตัวใต้แล้วก็เฮ็ดโม่งทั้งอีกนะแต่ว่าอันตัวนี้ให้มันแล้วแต่ก็ให้ให้บันไดขึ้นสวรรค์นี่เฮาปูเรียบร้อยซะกันแล้วก็ปูพื้นทั้งทั้งข้างมันเรียบร้อยซะกันจังสิเฮ็ดต่อไปอีกถ้าเป็นไปได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็เข้าแต่เลข
เฮ็ดไว้แล้วแม่นบ่ค่ะ
เออเฮ็ดไว้แล้วปูเฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อยแล้วปูสิจังเขียนเอาปูสิบอก รายการเพราะว่าหนึ่ง อ่าเอาเริ่มแล้วเนาะลูกเนาะ
ค่ะปู่เว้าไปก่อนเดี๋ยวนนทิยาจะทายลายมือปู่แล้วก็จังสิลอกออกมา
เอาจังว่าเออจังว่าเพราะวันที่ วันที่สิบหกบนปูนี่
สิบหกกันยาแม่นบ่ค่ะ
เออสิบหกกันยาเนาะบานี่ปูสิวิ่งหก บน และก็สองตัวร่องวิ่งหกหกนี่วิ่งให้หาแล่นให้หันเลยหกนี่ วิ่งหกบน บานี่จับคู่
ยิ่งหกบน
วิ่งหกบนร่องร่องสอง
เดี๋ยวนะคะ
วิ่งหกบนร่องสอง วิ่งหกบนรองสอง รองสอง
ค่ะ
อ่าบานจับคู่บน เอาสามตัว ไปเจ๋งๆไปกันศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่ง หกศูนย์ อืมนี่
หนึ่งหกศูนย์
เอาวงวงศูนย์หกสองไว้เลย วงศูนย์หกสองไว้เลย ตัวเจ๋งๆของปู ตัวเจ๋งๆเลยศูนย์หกสอง มานี่ เอ่อเอาสองตัวไป
ค่ะสองตัวบนแม่นบ่ค่ะปู่
สองตัวบน เอาหกสอง
หกสอง
หกศูนย์
หกศูนย์
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เอาแถมอีกจัก ตัวกันไว้สอง เอาหนึ่งหนึ่งสองกับหนึ่งสามเท่านั้น หนึ่งสองกับหนึ่งสามเท่านั้นคือบน
หนึ่งสองหนึ่งสามนี่เป็นตัวกัน
เออเป็นตัวกันลูกเป็นตัวกันนี่คือหนึ่งสองกับหนึ่งสามตัวกัน แต่ตัวตัวเด่นที่ดีก็คือศูนย์หกสอง วงหกสองไว้เลย หกสองวงไว้เป็นพิเศษเลย ชอบผู้ชอบเป็นพิเศษตัวหกตัวหกสอง มาเนี่ยหันมาทางล่างมาเนี่ยล่าง ล่างเนี่ยวิ่ง ให้วิ่งหก อืมวางวิ่งหก ล่องเจ็ด
เดี๋ยวนะคะปู
เอาวิ่งหกล่องเจ็ดเขียนไว้เลยใจเย็นๆให้มันชัดเจน
ล่าง
ล่างวิ่งหก ลองเจ็ด
ล่างวิ่งหก
ลองเจ็ด
ล่องเจ็ด
อืม จับคู่เนี่ย จับคู่ล่าง มันจะมีเลขอยู่แค่หาหกคู่นี่แหละแต่ว่าตัวเด่นๆของมันคือมีผู้วงไว้แล้ว จับคู่ หกเก้า
หกเก้า
แล้วก็เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าค่ะ
หกแปด
หกแปดค่ะ
หกเก้า
หก
หกเก้าหกไม่ใช่เก้าหกเอากลับกัน เก้าหกเอากลับกันมันกลับกันเก้าหกแล้วก็ห้าสอง
เก้าหก
เก้าหกแล้วก็ห้าสองแล้วก็ห้าหกเท่านี้แล้ว วงไว้คือเก้าคือหกเก้า
หาสองก็หาหก
ห้าหกเป็นตัวกันลูกตัวกันห้าหกห้าหกตัวกันคือเรา ตัวบ่มั่นใจไปเลยเพราะว่ากันไว้เพราะว่ามันเคยเพื่อนมาจากกันถ้ามันผ่านจากแปด หกมันจะลงเก้าสองมันจะลงหกมันหาสองเลยวะ
วงกลมตรงใดกับปู
ลงลงนี่วงกลมนี่ปูสิวงให้หก หกแปดกับหกเก้าลูก ลางเนี่ย อันนี้แหละ
หกแปดกับหกเก้า
ปูสีงวดซ้อนเนี่ย
เมิดไปค่ะปู
เออปูก็เมื่อเดลูกบ่าแล้ว ปูที่ว่าพ่อให้แฟนคลับได้ลูกเด้อ
เดี๋ยวนนทิยาซูมให้พ่อแม่พี่น้อง
เอา
เอฟ ซี เบิ่งกันค่ะ
เอาเอาเลยดูตามเสือบายแล้วกัน
นะคะ ปูซี่งวดซ้อนนะคะงวดวันที่สิบหกกันยาสองห้าหกห้าปูไห่ข้างบนแยกบนแยกล่างนะคะเลขบน ผู้ใดมักวิ่งมักแลนปูไห่หกกับสอง วงกลมไห่คือหกนะคะล่องสองเลขสามตัวปูไห่ศูนย์หกสองหนึ่งหกศูนย์นะคะ วงกลมไห่เลยคือศูนย์หกสองเลขสองตัวปูไห่หกสองหกศูนย์หกหนึ่ง เน้นที่หกสองนะคะวงกลมไว้เลยแล้วก็เลขกันตัวกันคือหนึ่งสองกับหนึ่งสามนะคะ สำหรับข้างล่างข้างล่างปูไห่ เลขวิ่งเลขแลนมีหกกับเจ็ด เด่นหกล่องเจ็ดเน้นที่เลขหกนะคะนุ่นที่ย่าวงกลมไว้นะคะเลขสองตัวปูจับให้หกเก้าเจ็ดเก้าหกแปด เก้าหกนะคะเลขห้าสองกับห้าหกนี่เป็นตัวกันนะคะตัวเน้นของเลข สองตัวล่างคือหกเก้ากับหกแปดนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางของปูซีงวดซ้อนนะคะ นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะ นะคะ
ผู้สิ อวยพรให้แฟนคลับของนนทิยาเด้อหรือของที่ติดตามหลวงปู่ตามนนทิยาเนี่ยเพราะว่า ทุกทั่วสารทิศนี่แหละที่มานนทิยาก็เป็นสื่อสารสื่อกลางให้ปู่
เป็นสะพานบุญค่ะ
ที่เป็นสะพานบุญเมื่อทุกคนเพราะว่าปู่ มีจุดประสงค์คือว่าที่ทำ ที่แฟนคลับเอาทรงปัจจัยมาปู่ก็ได้มาสั่งมาซื้อทรายซื้อปูนซื้ออิฐมาปูกระเบื้องขึ้นศาลาประชาคมศาลาโรงธรรมหรือประชา ศาลา ประชาคมซึ่งเป็นประชาเป็นศาลาโรงสันหอสันใหญ่ส่วนส่วนร่วมของ ของมัน พระสงฆ์บัดนี้มันบ่ทางหลังมันบ่ทันมี เลยขอพระอาจารย์ อยู่เฮาล่ะอาจารย์มิใช่กิติสาโลซึ่งเป็นเพิ่นเจ้าเป็นเจ้าคณะอำเภออยู่อำเภอหัวเมฆนี่ล่ะขอเพิ่นสั่งนำ พาญาติโยมสั่ง แล้วก็ทรายก็มาแล้วปูนก็มาแล้วในก็มาแล้วบัดนี้ หลวงพ่อก็เลยสิขอภาวนาว่าให้ญาติโยมที่ทรงปัจจัยมาเนี่ยขอให้มีความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้มีความสุข พระธาตุพนมจำลองจงรักสมรักษาเทวดาจงคุ้มครอง ทุกทุกคนถึงนนทิยาสาธุมีความสุขความเรื่อนขอให้ตื่นหวยรวยเบอร์เด้องวดนี้จังๆเด้อสาธุ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
เจริญเจริญ
นนทิยาก็ขอโมทนาบุญกับเอฟ
ร่วมร่วม
ซี นะคะเด้อที่ร่วม
เออ ร่วมทำบุญ
เอ่อที่โอนปัจจัยมาร่วมทำบุญกับปู่ในครั้งนี้นะคะก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเอฟ
ก็
ซี นะคะโชคดีทุกคนทุกคนนะคะเดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งอีกรอบนึงนะคะ
ก็ ไม้เรียว อ่า
นะคะ ปู่สี่งวดซ้อนนะคะงวดวันที่สิบหกกันยาสองห้าหกห้านะคะปู่ให้ เลขวิ่งเลขแล่นข้างบนคือหก เด่นหกล่องสองนะคะเลขสามตัวศูนย์หกสองหนึ่งหกศูนย์นะคะ วงกลมไปเลยคือศูนย์หกสองตัวเน้นนะคะ เลขสองตัวกับหกสองหกศูนย์หกหนึ่งนะคะตัวกันหนึ่งสองกับหนึ่งสามตัวเน้นของเลขสองตัววงกลมไว้ก็คือหกสองนะคะ ฝั่งนี้เป็นเลขล่างนะคะเป็นเลขล่างผู้ใดมักวิ่งมักแลนคือหกเด่นหกล่องเจ็ดนะคะเน้นที่เลขหกนะคะเลขสองตัวผู้จับผู้หายหกเก้าเจ็ดเก้า หกแปดเก้าหกนะคะตัวกันก็คือหกห้าสองกับห้าหกนะคะข้างล่างนี่เป็นเบอร์โทรปูนะคะผู้ใดอยากหนุนดวงอยากทำบุญร่วมกับปู่สั่งบันไดขึ้นศาลาการประเรียนเอ่อศาลาสันเขานะคะเป็น เบอร์โทรปูศูนย์ เก้า สาม เจ็ด หก ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดนะคะเบอร์โทรปูติดต่อปูโดยตรงนะคะนนทิยาก็เป็นสะพานบุญให้นะคะนนทิยาก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ